น้อยขาของ เฮาสิลงเวียงคุกเด้อ เฮาไปเที่ยวอันกิ่งประจักษ์หนองบัวแดงเนาะ อันที่ว่าบักมดดำไปเนาะ โอ้ย พ่อเหยาะไอ้แยนน่ะ ที่นอดธงชาติ อันเกาหลีใต้ บราซิลหลอก บราซิเลียน รีสงรีสอร์ท มีหมด ซักไปได้หอย ได้หอยซุมื้อนี้มาเนาะ มาถ่าย เรามันมาพ้ออยู่สกลนครอีกเนาะ หอยคือยังอันนั้นนะ หนองบัวลำภู หอย 5 ล้านปี ไปไล่เบิ่งเบยเด้อน้อย น้อย ไปไล่ มึงไปไล่เบิ่งเบยนี่ห่านี่เด้อ อีมานำหาผัวแล้วทีนี้ มานำหัวหน้า หัวหน้าชัยวัฒน์ บอกว่าอันเป็นเมียน้อยหัวหน้าชัยวัฒน์ว่าซั่น กูเลยว่า เอา คันลาวบ่มัก มามักข่อยก็ได้ บ้านหลังเก่านะเฮ้ย นั่นล่ะ อีอันนี้ขี่รถเก๋งมาเด้อ กูบ่รู้ดอกว่าเป็นไผ แล้วทีนี้นี่อันกูว่าสิเว้าหยังก่อนวะ หนองบัวแดง ให้บักศักดิ์ไปผู้เดียวนะ เมียอยู่บ้านเบิ่งภาพดาวเทียมมันนะ กับซุมเขาอีอัชรา ธนิกุลนะ กับตระกูลธนิกุลนะ ให้บักอดิศักดิ์ ธานีเนียมโวยวายอยู่เนาะ อยู่กลางโคกกลางป่าพุ่นน่ะ กิ่งประจักษ์